สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาบอกถึง 4 เทคนิคนะครับ ที่จะทำให้ต้นทุเรียนของเรานะครับ แตกยอดยาวครับกิ่งยาวยืดออกมานะครับ เป็นทรงพุ่มนะครับ ส่วน 4 เทคนิคนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวมารับชมรับฟังกันก่อนอื่นผมจะให้ดูต้นทุเรียนต้นนี้ก่อนนะครับ ต้นนี้อายุประมาณ 2 ปี 10 เดือนครับ ที่ผมบอกว่ากิ่งยอดยาวนะครับ ยืดออกมาเป็นทรงพุ่มเป็นยังไง เดี๋ยวต้องลองมาดูข้างๆนะครับ ต้องออกมาดูข้างนอกนะครับ เดี๋ยวลองดูเลยเห็นไหมครับว่ากิ่งทุเรียนของผมเนี่ยเขาจะยืดออกมาอย่างนี้เห็นไหมครับ ยืดยาวมาอย่างนี้เห็นไหมครับ มันจะโค้งออกมาเป็นทรงพุ่ม นี่คือความหมายที่ผมอยากจะมาแบ่งปัน4เทคนิคนี้ให้กับท่านผู้ชมนะครับ คือแบบนี้นะครับ ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายท่านอาจจะประสบกับปัญหาต้นทุเรียน ไม่ได้ เขาเรียกอะไรครับ กิ่งไม่ได้กางนะครับ ยอดไม่ได้แตกยาวออกมาเป็นทรงพุ่ม แต่จะเป็นทรงฉัตรที่มันจะตั้งขึ้นไปอย่างนี้ถูกไหมครับ หลายท่านอาจจะเจอปัญหานี้นะครับ แต่วันนี้ ผมจะมาบอกวิธีแก้ปัญหาให้ ซึ่งผมใช้กับต้นทุเรียนของผม สังเกตว่าต้นทุเรียนของผมเนี่ยจะเป็นทรงพุ่มและกิ่งเขา จะขยายออกมาข้างๆหมดเลยนะครับ ไม่ได้เป็นทรงฉัตรตรงขึ้นไปเห็นนะครับ ซึ่งการไว้ลูกทุเรียนในอนาคตกิ่งต้องเป็นแบบนี้นะครับ ต้องบอกก่อนนะต้องออกไปข้างๆนะครับ เพราะเวลาเราจะไว้ลูกทุเรียนเนี่ย ลูกทุเรียนเขาจะออกอยู่ตาม กิ่งใต้ท้องกิ่งนั่นเองนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวมารับชมรับฟังอีกสักรอบนึงเลยว่า4เทคนิคนี้คืออะไรบ้าง มาเริ่มกันที่เทคนิคแรกก่อน เดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นทุเรียนเล็กก่อน มา ต้นนี้เลยมาดูต้นนี้ก่อน ขนาดต้นทุเรียนเล็กของผมนะ ดูนะ ยังแตกยอดยาว เป็นออกมาคืบเนี่ยนะครับ ความยาวดูได้นะท่านผู้ชมนี่แค่ต้นทุเรียนอายุ ประมาณ 7-8 เดือนเองนะครับ เห็นนะครับ มาที่เทคนิคแรกเลยนะครับ เทคนิคแรก ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ เป็นการใส่ปุ๋ยก่อน นะครับ เทคนิคแรกนะจาก4เทคนิคเทคนิคแรกคือการใส่ปุ๋ยก่อนก็คือ เวลาท่านผู้ชมใส่ปุ๋ยนะครับสำคัญคือให้ใส่ ปลายทรงพุ่มนะ อย่างนี้ผมเรียกว่าทรงพุ่มนะครับเนี่ยเราเรียกทรงพุ่มดูความยืดยาวของกิ่งผมก่อนนะท่านผู้ชมดูนะนี่แค่ต้นอายุประมาณ 7-8 เดือนนะนี่นะยาวแค่ไหนดูนะจากลำต้นออกไป เวลาใส่ปุ๋ย สมมุติว่า ปลายยอดเขาอยู่นี่ถูกไหมครับปลายยอดอยู่นี่นะท่านผู้ชมให้ใส่ บริเวณนี้ นะครับ เวลาใส่ปุ๋ยนะปุ๋ยทางดินนะให้ใส่บริเวณนี้นะให้รอบเลยนะครับ ให้รอบเลย นะครับ นี่คือเทคนิคที่1ที่จะช่วยทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ย ยอด ยาว กิ่งยาว ออกมาข้างอย่างนี้ให้เป็นทรงพุ่มนะครับ เพราะอะไรถึงทำให้เป็นทรงพุ่มหรือกิ่งยาว นะครับ หรือยอดยาวออกข้างเป็นทรงพุ่มได้ เพราะว่า รากทุเรียนนะครับ เมื่อเราหว่านปุ๋ยบริเวณปลายทรงพุ่มใช่ไหมรากทุเรียนเนี่ยเขาจะอยู่ ตามปลายทรงพุ่มเหมือนกันครับประมาณปลายยอดเนี่ยรากทุเรียนจะอยู่ประมาณนี้นะครับ เมื่อเราหว่านปุ๋ยออกไปห่างจากยอดเขานิดนึงหรือปลายทรงพุ่มนิดนึงรากเขาเนี่ยก็จะไปหาอาหาร ตรงปุ๋ยที่เราได้หว่านไว้นั่นเองนะครับตรงปุ๋ยที่เราได้หว่านไว้นั่นเองนี่จึงเป็นสาเหตุที่จะช่วยให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ย แตกยอดยาวนะครับกิ่งยาวออกมาเป็นคืบแบบนี้ยิ่งกว่าคืบอีกมั้งเนี่ยเป็นศอกเลยมั้งครับ นะครับประมาณนี้นะนี่คือเทคนิคที่1เดี๋ยวผมให้ดูอะไรนิดนึงท่านผู้ชมเห็นไหมว่า ต้นนี้ผมมีต้นอะไรอยู่นะครับ ผมเรียกว่าต้นถั่วนะครับเป็นต้นถั่วนะผมปลูกเอาไว้เพื่อที่จะให้ ออกซิเจน ไม่ใช่สิไนโตรเจนนะครับต้องพูดผิดต้องเป็นไนโตรเจนนะให้ไนโตรเจนกับต้นทุเรียนต้นนี้เป็นการทดลองนะครับซึ่ง ผมว่ามันได้ผลนะ ผมยังไม่ได้ทำคลิปมาบอกต่อนะแต่ว่าผมคิดว่ามันได้ผลเนาะก็ดูจากต้นทุเรียนของผมแล้วกันเป็นไงครับการแตกยอด สวยไหมนี่ต้น 7-8 เดือนเองนะดูการแตกยอดก่อนนะครับเนาะ โอเคนะครับ ต้นนี้นะสวยนะดูมันออกข้างแล้วนะท่านผู้ชมนะเห็นไหม ไม่ได้เป็นทรงฉัตรตรงไปนะ จบไปแล้วกับเทคนิคที่1คือการใส่ปุ๋ยนะมาเทคนิคที่2มาที่ต้นใหญ่ดีกว่าผมจะพาให้ดูต้นทุเรียนทุกต้นและอธิบายไปด้วยเพื่อให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้เชื่อเลยว่าสิ่งที่ผมมาบอกต่อเป็นสิ่งที่ผมทำจริงๆแล้วก็ ใช้จริงๆกับต้นทุเรียนของผมเทคนิคที่2คือ การรดน้ำเทคนิคที่1คือการใส่ปุ๋ยเทคนิคที่2คือการรดน้ำดูต้นนี้แล้วกัน2ปี10เดือนนะครับยังไม่3ปีนะผมเชื่อว่าปีหน้าเขาจะให้ลูกกับผมเดี๋ยวมารอรับชมรับฟังกันในปีหน้า ว่าต้นนี้จะให้ผลผลิตกับผมไหมนะครับต้นนี้ผมบอกว่าอะไรครับเทคนิคที่2คือการรดน้ำ การรดน้ำทำยังไงถึงจะให้กิ่ง ยาว แบบนี้ นะครับยอดยาวแบบนี้นะครับสังเกตไหมว่าต้นทุเรียนของผมเพิ่งแตกยอดอ่อนไปเต็มเลยนะทำยังไงล่ะรดน้ำแบบไหนก็คือ ดูจากใต้ โคนต้นทุเรียนผมได้เปลี่ยนวิธีการ รดน้ำก็คือ เพิ่มหัวสปริงเกอร์2หัว นะครับต้องเป็น2หัวแล้วนะ แบบนี้ต้องเป็น2หัวนะเพื่ออะไรเพื่อที่จะ ให้น้ำมันกระจายได้ บริเวณรอบทรงพุ่มนะครับสิ่งสำคัญคือ รดน้ำยังไงให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยแตกยอดยาวกิ่งยาวคือต้องรดน้ำ ให้อยู่บริเวณรอบทรงพุ่ม ให้บริเวณรอบทรงพุ่มนะเน้นรอบทรงพุ่มเป็นหลักนะครับ ให้น้ำอยู่ตรงนั้นมากที่สุด จะอยู่ตรงโคนได้ไหม ได้นะครับแต่ให้เน้นบริเวณรอบทรงพุ่มนะครับเพราะอะไรเพราะเวลาเราใส่ปุ๋ยเราก็ใส่ รอบทรงพุ่มเวลารดน้ำก็ต้องรอบทรงพุ่มนะครับเนาะเพราะว่ารากอ่ะ มันอยู่ปลายทรงพุ่มหรืออยู่ตรงทรงพุ่มนะครับเวลามันไปหาอาหารนะครับเมื่อน้ำมันอยู่บริเวณรอบทรงพุ่มอยู่แล้วมันก็จะชอนไชไปได้ง่ายๆนั่นเองนะครับไปต่อไปเดี๋ยวไปดูเทคนิคที่3ไปดูต้นทุเรียนต้นที่3ด้วยตามมานะครับ ตามมาตามมา มาดูเทคนิคที่3กันนะครับ เทคนิคที่3ไม่มีอะไรซับซ้อนเมื่อกี้ผมบอกว่าไงครับ อันนี้ก็ต้นนี้ก็2ปี10เดือนนะครับเท่ากับต้นเมื่อกี้นะเทคนิคที่3ก็คือ เมื่อเรา ใส่ปุ๋ยรอบทรงพุ่มรดน้ำให้บริเวณรอบทรงพุ่มแล้วเทคนิคที่3คือ ปลายทรงพุ่มเราควรจะทำให้ดินร่วนซุย นะครับเน้นนะครับว่า ทำให้ดินร่วนซุยนะเพราะอะไรเพราะการทำให้ดินร่วนซุยนะ เพื่อที่จะทำให้รากทุเรียนของเราเนี่ยมันชอนชัยไปได้ง่ายๆนั่นเองคือชอนชัยยังไงชอนชัยไปยังปุ๋ยชอนชัยไปหาอาหารจากปุ๋ยที่เราได้หว่านไว้แบบนี้นะครับเนาะนั่นก็คือ ทำให้เขา ดึงยอดออกมาแบบนี้เลยนะถ้ารากไปถึงตรงนี้ตอนนี้รากทุเรียนมันจะอยู่ประมาณนี้แล้วนะ เนี่ยอย่างเงี้ยยอดมันก็จะตามมาอย่างนี้เห็นไหมครับดูนะทุกผู้ชมว่ามันยาวจริงไหมจากต้นลองดูหน่อยเปรียบเทียบดูดิผมอยู่ตรงเนี้ยลองนู่นต้นอยู่นู่น เห็นไหมครับความยาวของกิ่งนี้ เป็นไงท่านผู้ชม อันนี้คือเทคนิคที่3นะครับคือการทำให้ดินร่วนซุยส่วนวิธีการทำให้ดินร่วนซุยเนี่ยมีหลากหลายวิธีเลยนะเดี๋ยวผมจะบอกคร่าวๆให้ก่อน1เช่นการใช้พวกสารปรับสภาพดินนะเป็นพวก ยิปซัม อย่างนี้เป็นต้นนะครับเนาะหรือฮิวมิก ก็ได้นะครับเนาะพวกนี้นะช่วยได้นะครับหรือการพรวนดิน รอบทรงพุ่มรอบนะต้องบอกว่าห่างจากทรงพุ่มสักประมาณ 1-2 คืบมือ อันนี้ก็ช่วยได้นะครับแต่ต้นใหญ่ๆเงี้ยการพรวนดินมันจะลำบากแล้วต้นใหญ่ๆเงี้ยผมจะไม่ค่อยพรวนดินผมเคยทำคลิปการพรวนดิน ต้นทุเรียนของผมอยู่เนาะถ้าใครไม่เคยดูไปย้อนดูได้นะแต่จะทำกับต้นเล็กๆนะครับอันนี้คือวิธีการทำให้ดินร่วนซุยนะครับรอบทรงพุ่มจะทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยกิ่งยาวแบบนี้นั่นเองนะครับมาดูเทคนิค สุดท้าย ดูจากต้นนี้ก่อนก็ได้เนาะสุดท้ายก่อนจะไปต้นเล็กๆผมจะพาไปดูต้นเล็กๆอีกเนาะ สุดท้ายคือ การ ตัดแต่งกิ่งอันนี้เป็นเทคนิคที่4ที่ผมใช้การตัดแต่งกิ่งกับต้นทุเรียนเนี่ยจะทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ย กิ่งยาวยอดยาวออกมาเป็นทรงพุ่มได้นะครับยังไงมาดูใกล้ๆผมจะบอกวิธีการให้ มาดูใกล้ๆท่านผู้ชมจะดูว่ามันยาวยังไงนะครับ ยกตัวอย่างอย่างนี้เวลาตัดแต่งท่านผู้ชมจะเห็นรอยตัดแต่งกิ่งผมไหมเห็นไหมเนี่ยผมจะไม่เอากิ่งอย่างเงี้ยไว้เนี่ยตัดออก ตัดออกเห็นไหมครับเนี่ยตัดไปเลยตัดออกอย่างเงี้ยนะแล้วเหลือปลายๆไว้นิดนึงให้มันเป็นทรงอย่างนี้นะครับเนาะมาดูกิ่งนี้ก็ได้เห็นไหม ผมจะตัดออกเต็มเลยเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นกิ่งที่มันมีอยู่เห็นไหมตัดออกเห็นไหมครับเนี่ยตัดเต็มเลยนะครับ ดูนะ เนี่ยมันเลยยาวไปถึงนู่นเลยเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมความยาว เนี่ยดู มันยาวขนาดไหนท่านผู้ชมดูนะ อันนี้คือเทคนิคที่4นะครับคือการตัดแต่งกิ่งที่อยู่ภายในนะครับเนาะแล้วเราเหลือกิ่งที่อยู่ปลายทรงพุ่มเอาไว้หน่อยหนึ่งไม่หน่อยเหลือไว้เยอะๆก็ได้นะครับแต่เน้นตัดภายในออกทำไมมันถึงทำให้ กิ่ง ยาว ยอดยาวออกมาได้เพราะว่า เมื่อเราตัดกิ่งข้างในออกหมดแล้วเนี่ยนะครับไอ้กิ่งพวกนี้จากที่มันเคย แย่งธาตุอาหาร มันก็จะไม่มีมันก็จะส่งธาตุอาหารมายังปลายส่งพุ่มเห็นไหมส่งมายังปลายมันก็จะแตกยอดใหม่ออกไปเรื่อยๆยอดใหม่ออกไปเรื่อยๆนะครับเนาะ มันก็เลยทำให้ยืดยาวนะครับและที่สำคัญ อีกอย่างหนึ่งคือ เมื่อเราไม่มีกิ่งตรงนี้ไว้ ข้างในไว้ กิ่งตรงนี้มันก็จะไม่ถ่วงให้หนักเมื่อมันถ่วงให้หนักมันก็จะกลายเป็นกิ่งปลายที่มาถ่วงเห็นไหมน้ำหนัก มันจะหนักปลายเพราะว่ามันมีพวกใบพวกอะไรอยู่เห็นไหมเมื่อมันถ่วงไว้กิ่งเราก็จะเป็นยังไงครับ แบะออกข้างอย่างนี้เลยไม่ได้เป็นทรงฉัตร นั่นเองนะครับนี่แหละคือเทคนิคง่ายๆที่ผมใช้กับต้นทุเรียนของผมนะครับเนาะ ก็หวังว่าจะเป็นเทคนิคดีๆนะครับที่ท่านผู้ชม จะลองเอาไปใช้กันแต่ถ้าไม่เอาไปใช้ก็ได้นะครับไม่มีอะไรเขาเรียกอะไรไม่มีปัญหาอะไรเลยถ้าไม่อยากเอาไปใช้นะครับผมไม่ได้ว่าอะไรนะผมแค่เอามาแบ่งปันแค่เอามาบอกต่อแบบอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยปลูกทุเรียนแล้ว เนาะแล้วต้นทุเรียนของเราเนี่ยมันสวยนะครับมันดีนะได้ผลผลิตไวอะไรอย่างเงี้ยผมอยากให้แบ่งปันให้กับท่านผู้ชมแค่นั้นเองนะครับเนาะถ้าใครเชื่ออยากเอาไปทำต่อก็ไปทำเพราะว่าสิ่งที่ผมบอกต่อคือผมใช้จริงๆเนาะอ่ะโอเคเนาะอันนี้ก็เป็นต้นทุเรียนอายุประมาณ 2 ปีกับ10 เดือนยังไม่3 ปีนะเดี๋ยวพอปีที่3ถ้ามันออกดอกหรือออกผลเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะทำได้ไหมภายใน3 ปีต้นทุเรียนของผมจะให้ผลผลิตไหมต้องติดตามผมให้ดีนะอ่ะโอเคทีนี้จบไปแล้วเนาะกับ4เทคนิคที่จะทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ย ยอดยาวกิ่งยาวกลางออกข้างเป็นทรงพุ่มนะครับทีนี้ผมจะพาดูต้นทุเรียนเล็กเหมือนกัน ว่าต้นทุเรียนเล็กของผมเนี่ยมันจะยอดยาวกิ่งยาวจริงไหมนะครับอ่ะผมพาดูต้นนี้ก่อนต้นนี้ เมื่อก่อนนะผมยังไม่ได้ใช้วิธีต่างๆที่ผมบอกเนาะมันก็จะเป็นทรงฉัตรทรงฉัตรคือมันจะเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหม มันจะเป็นเหมือนทรงฉัตรอยู่แต่ตอนนี้มันเริ่มแบะออกข้างแล้วนะครับเนาะแต่ยอดเนี่ยเห็นไหมยาวเห็นไหมครับแตกยอดยาวดีไหมอ่ะดูนะ เห็นไหมทุกยอดเลยเนาะแต่แตกยอดยาวดีนะอันนี้เป็นชะนีเนาะชะนี แต่ต้นอื่นๆที่ไม่ใช่ชะนีอ่ะท่านผู้ชมมาดู เห็นไหม มันกางออกข้างอะครับเห็นไหมครับ เนี่ยมันยาวไปหมดอ่ะมันออกข้างมันแบะออกไม่ใช่ทรงฉัตรอ่ะ ซึ่งต้นทุเรียนจริงๆมันควรเป็นแบบนี้นะให้กิ่งมันแผ่ออกข้างนะเพราะเราเอาลูกอ่ะมันอยู่ใต้ท้องกิ่ง มันต้องแผ่ออกข้างถ้าเกิดมันตั้งตรงเนี้ยมันจะให้ลูกลำบากให้ได้ไหมให้ลำบากไม่เหมือนกับกิ่งที่มันแผ่ออกข้างเห็นไหมแผ่ออกข้างคือแผ่อย่างเงี้ยแผ่มันแผ่ไปอย่างเงี้ยครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะครับแต่ต้นนี้ก็เพิ่งจะ1 ปี 2-3 เดือนเองนะครับ3 เดือน 4 เดือนนะครับเดี๋ยวผมพามาดูต้นต่อไปเลยว่า เป็นทุกต้นจริงไหมนะครับมาดูต้นต่อไปต้นนี้ก็ แรกๆเป็นทรงฉัตรเป็นทรงฉัตรเหมือนกันแต่ตอนนี้มันเริ่มจะเป็นทรงพุ่มแล้วนะจากที่ผมได้ทำ4เทคนิคที่ผมบอกเห็นไหมมันเริ่มจะเป็นทรงพุ่มแล้วนะครับเนาะ ต้นนี้ก็1ปีกับอีก10เดือน1ปี10เดือนนะครับต้นนี้1ปี10เดือนเดี๋ยวมาดูต้นนี้ดีกว่า2ต้นไฮไลท์นะครับต้นนี้แตกยอด ยาวเลยนะแล้วก็กิ่งแผ่ออกข้างยาวเลยนี่ก็2ปี10เดือนนะฮะจะใหญ่กว่าต้นเมื่อกี้นิดนึงนะเห็นไหมดูยอดสิดูยอดอันนี้ระยะตอนนี้เป็นเวลากี่โมงท่านผู้ชมดูนะ ดูเวลา 16:43 นาทีเวลาที่ผมทำคลิปนะครับแต่ดูต้นทุเรียนของผมยังสวยอยู่เลยอ่ะนะ อากาศ เย็นแล้วอ่ะ นะครับเย็นแล้วผ่านร้อนตั้งแต่เที่ยงแต่บ่ายมาแล้วแต่ต้นทุเรียนยังสวยอยู่นะครับดูยงดูยอดดูได้ นะครับเนาะดังนั้นสรุปอีกทีนึงนะเพื่อให้ท่านผู้ชมเข้าใจสักรอบนึงหนึ่งเลย คืออะไรครับการใส่ปุ๋ยรอบทรงพุ่มนะรอบทรงพุ่มนะรอบทรงพุ่มปลายทรงพุ่มเนี่ยใส่ปุ๋ย2รดน้ำเห็นไหมผมจะใช้หัวสปริงเกอร์2หัวเพื่อให้น้ำมันเหวี่ยงได้รอบทรงพุ่มเน้นบริเวณรอบทรงพุ่มเป็นหลักนะครับน้ำเนาะปลายในทรงพุ่มได้ไหมได้นิดๆหน่อยๆแต่ให้เน้นรอบทรงพุ่มเป็นหลักการรดน้ำนะครับ3คือการทำให้ดินร่วนซุยดินร่วนซุยบริเวณไหนเฉพาะปลายทรงพุ่มดินร่วนซุยเฉพาะปลายทรงพุ่มและ4สุดท้ายเลยเมื่อกี้ที่ผมบอกก็คือ การตัดแต่งกิ่งนะครับตัดแต่งกิ่งยังไงคือบริเวณกิ่งที่อยู่ข้างใน ทรงพุ่มนะในทรงพุ่ม ตัดแต่งออกไปได้เลยนะครับเราเน้น กิ่งที่อยู่ปลายทรงพุ่มเอาไว้ให้มันถ่วงน้ำหนักให้มันถ่วงน้ำหนักแล้วก็ให้ยอดเขาเนี่ยที่แตกออกมาใหม่ได้ธาตุอาหารอย่างเต็มที่จะได้ไม่มีกิ่งในเนี่ยแย่งธาตุอาหารไปเขาจะส่งธาตุอาหารมายังยอดของเขานั่นเองนะครับแล้วมันจะทำให้กิ่งของเราเนี่ย มันแผ่ออกข้างเนาะแล้วกิ่งเมื่อกิ่งมันแผ่ออกข้างมากๆใบเยอะๆมันก็จะทำให้ปลายกิ่งมันหนักเนาะมันก็จะถ่วงลงอย่างเงี้ยเห็นไหมมันถ่วงลงเห็นไหมเนี่ยท่านผู้ชมของผมเนี่ยดูนะเนี่ยมันถ่วงลง มันถ่วงลงหมดเลยนะครับ ถ่วงลงหมดเลยเห็นไหมครับ เห็นไหมมันถ่วงอย่างนี้เลย นี่ครับนี่คือสี่เทคนิคง่ายๆเองที่ผมใช้ ในสวนทุเรียนของผมเนาะใช้กับต้นทุเรียนของผมนะครับก็หวังว่าจะเป็นสี่เทคนิคที่เป็นประโยชน์แล้วกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับถ้ามันเป็นประโยชน์ อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์มันออกไปเพื่อให้คนอื่นนะครับที่ยังไม่รู้สี่เทคนิคนี้ได้ลองไปปรับใช้กันดูนะครับแล้วก็ ถ้าเป็นไปได้เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันสักหน่อยหนึ่งก็ยิ่งดีนะครับหรือเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกับผมหน่อยนะครับผมเนี่ยจะได้เอาเทคนิคต่างๆที่ผมเนี่ยใช้เนี่ยเอามาบอกต่อไม่ว่าจะเป็นสูตรปุ๋ยทางดินสูตรปุ๋ยทางใบ พวก สารป้องกันแมลงหนอนเพี้ย ป้องกันเชื้อราผมจะเอามาบอกแบบบอกหมดเลยนะครับเอามาบอกหมดเลยดังนั้นสิ่งเดียวที่จะทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปก็คือการเข้ามา ทำไมครับ กดไลค์นะครับกดแชร์หรือเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจผมนั่นเองนะครับโอเคครับก็จบไปแล้วกับ4เทคนิคที่จะช่วยให้ต้นทุเรียนของเรานะครับ แตกยอดยาว กิ่งยาวออกข้าง แผ่เป็นทรงพุ่มนะครับ ก็มีอยู่4ข้อนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูกันต่อว่าผมจะนำเทคนิคอะไรมาแบ่งปันมาบอกต่อนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ